สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาค่ะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ช้างด้วยนะคะ จะเอาเลขวิ่งมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะ โปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ ใช้ดุลพินิจของท่านตัดสินใจเอาเองนะคะ นี่ก็คำนวณตามสูตรเท่านั้นนะคะ เป็นหวัดนะท่านผู้ชม พูดอาจจะไม่ค่อยได้ยินหรือว่าไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ เป็นหวัด หายใจทางจมูก เรามาคำนวณกันเลย นี่จะเป็นหลักแสนนะคะ หลักแสนแล้วก็สองตัวล่างนะคะ ก็ 55 นะคะ บวก 4 นะคะ ก็เป็น 9 ค่ะท่านผู้ชม 9 ตัวที่ออกก็จะเป็นตัวอะไร 0 เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย ออกตัวนี้นะคะ วิ่งบนตัวเดียว แต่ว่าก็ลงไปแล้วเนาะ หนึ่งสูตรที่ก่อนหน้านั้นเลข 6 เนี่ย มันจะมีเลข 6 เลข 1 นะท่านผู้ชม แต่เลข 6 นั้นไม่น่าจะมานะคะ เลข 1 นี้ไม่แน่นะ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะมาสูงอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็น 25 251 แล้วก็ 91 นะคะ บวกกันสามครั้งก็เป็น 6 นะ บวก 1 ก็เป็น 7 ค่ะท่านผู้ชม หายใจทางจมูก พูดไม่ค่อยได้ยิน ไม่ค่อยชัดเจนก็ท่านผู้ชม ออกที่ 757 นะคะ กินยาพาราแล้วรู้สึกว่าง่วงนอนอะท่านผู้ชม ง่วงนอน ก็เลยต้องรีบถ่ายคลิปนะ มาดูงวดที่ 3 กันนะคะ 356 นะคะ หลักแสน นี่ก็จะเป็นสองตัวล่างก็ 85 นะคะ 85 9 บวก 5 ก็เป็น 4 ค่ะ ตัวที่ออกนะคะ เข้าสองตัวเลยนะ มาดูงวดที่เพิ่งออกไปนี้นะ ที่เพิ่งออกไป แบบนี้นะ ลงท้ายเลข8นะ8บวก9ก็เป็นเลข7ค่ะท่านผู้ชม ได้เลข7เนาะ ออกที่979เข้าที่หลักสิบนี้นะ มาดูงวดที่จะออกนี้นะคะท่านผู้ชม ก็จะเป็น นี่นะ แล้วก็6 6 1อย่างนี้นะ ตัวนี้ เปอร์เซ็นต์มาสูงมากนะคะท่านผู้ชม เปอร์เซ็นต์มาสูงมากนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เลขวิ่งของเรา เมื่อตะวา ที่เราลงไปนั้นตัวเดียวนั้นนะคะ เดี๋ยวพี่ช้างก็เอาให้ดูแป๊บนะ แต่ว่าเลขอันนี้ก็ เด่นเด่นอยู่เช่นกัน แต่ว่าเขาไปชนกับเลขดับนะท่านผู้ชม ถ้าเรา ไม่มั่นใจข้างบนเราก็ ไปใส่ด้านล่างด้วยนะคะ ไปใส่ด้านล่างด้วยนะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเลข7นะ แต่ว่า78นี่เรายังไม่ได้จับคู่นะท่านผู้ชม78 79นะ เรายังไม่ได้จับคู่นะ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวนะ เรามาดูไอโซนอื่นๆกันก่อน หายใจไม่ออกเลยพูดท่านผู้ชมคงสงสัยฟังไม่ออกมั้ง เรามาดูหลักสิบล่างกันก็แล้วกันนะคะ หลักสิบล่างสูตรนี้เดินยาวนะคะท่านผู้ชม เดินยาวนะ มาต่อหลักสิบล่างกันค่ะ สองตัวล่างแล้วก็เลขหน้าข้อสอบนะคะ6บวก5นะคะ ก็เป็น11นะ เอา11มาวางก่อนค่ะ ดึงนะ เพิ่มสองแต้มค่ะ แล้วก็เพิ่มสองแต้มแบบนี้นะคะ ก็เข้าที่ตัวนี้นะคะ มาดูงวดที่สองกันค่ะ ก็1บวก6ก็เป็น7นะท่านผู้ชมเอา7มาวางค่ะ79นะคะ791ค่ะ เข้าแบบนี้นะ เข้าสองตัวเลยนะ มีแถมตัวนี้มาด้วยนะ เรามาดูงวดที่สามกันค่ะ เก้าบวก 9บวก5นะคะ ก็เป็น4นะ ก็เป็น14เข้าที่ตัวนี้นะคะ 8บวก0นะคะ ก็เป็น8นะคะท่านผู้ชม ก็เป็นเลข8 80 802ค่ะ ก็เข้าที่ตัวนี้นะ หลักสิบนะ มาดูอีกงวดที่เพิ่งออกไปนี้นะคะ8บวก8นะคะ8บวก8ก็เป็น16ค่ะท่านผู้ชม เอา6มาวางค่ะ680ค่ะ ตัวที่ออกนะคะตัวนี้นะคะ มาดูงวดที่จะออกกันนี้นะ สองตัวล่างเลขหน้าคอสองนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นหลักสิบล่างนะคะท่านผู้ชม หลักสิบล่างพี่ช้างว่า น่าจะเป็นตัวนี้ ไม่ก็เป็นตัวนี้ สองตัวนี้นะคะ ก็มีแค่ประมาณนี้ค่ะ หลักสิบล่างนะท่านผู้ชม หลักสิบล่างมีประมาณนี้ หากว่าท่านผู้ชมยังอยากจะดูหลายๆคลิปก็เอามาดูแล้วก็เทียบชนกัน หลายๆสูตรก็ยิ่งมั่นใจนะคะ เดี๋ยวละพี่ช้างก็จะมาลง ลงเทปชนกันก็แล้วกันนะคะ วิ่งบนหรือว่า 10 บนนะประมาณนั้นค่ะ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ขอเฮงขอให้ปังนะคะ สวัสดีค่ะ